นะครับสวัสดีครับ วันนี้จบงานแบบนี่มาแล้วนะครับผม งานจบสวยๆทุกครั้งปุ๊บนายแบบของผมต้องมาปิดงานให้เพื่อนๆได้เห็นของสวยๆอยู่แล้วครับ วันนี้เวนจูรี่ครับทำความสูงหน้า สาม นิ้วหลัง สี่ นิ้วครับเพื่อนผม นะครับ ท้ายก็จะลอยๆนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวก็ไปจัดทรงอีกนิดนึง วันนี้ได้ปีกนกปรับองศานะครับผม ปรับให้แบบ max สุดเลยนะครับผมยางที่ใส่ได้ลงตัวก็จะเป็น เต็มๆซุ้มหน่อยก็ สอง สี่ ห้าทับเจ็ด สิบ อาร์ สิบหก นะครับผม อ่า ก็จะเต็มๆแบบอ้วนๆเลยนะครับ วันนี้เป็นทรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆซุปเปอร์ โอเค นะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้องานใกล้ๆกันหน่อยครับอ่า นี่นะครับผม นี่ นะครับ ระดับปีกนกก็ มีระดับ ปรับให้เต็ม max นะครับผม นี่ feeling การขับขี่ดีเยี่ยมเลยนะครับผม อ่า เพื่อนๆดูที่มุม camber ตั้งศูนย์นี้ ลงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่ เดี๋ยวดูเนื้องานกันเลยครับ อ่า จุดเด่นๆที่ได้ก็คือ นะครับ เป็นปีกนกปรับองศานะครับ อันนี้ ออกแบบเพื่อที่จะหลบล้อที่ออฟเซ็ตลึกนะครับผม นี่ งานแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ผลงานรับประกันคุณภาพนะครับ นี่ เวนจูรี่นะครับ คอมมูเตอร์ก็ลงกันได้เป๊ะๆเลย เวอร์ชั่นใหม่ด้วยนะครับ อืม อ่ะ มาขอบคุณครับหน่อยเร็ว ครับ อืม ปิดงานรอบเย็นกันอีกชุดหนึ่งครับผม วันนี้ปีกนกปรับองศารถตู้เวนจูรี่นะครับผม นี่ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ก็จะ ลงพื้นแล้วทำความสูงได้ถึง สาม นิ้วเลยนะครับผม สำหรับคอมมูเตอร์หรือว่าเวนจูรี่นะครับผมก็จะงานนี้ก็จะเป็นลูกหมากบนนะครับหลบล้อออฟเซ็ตลึกได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ นะครับบูทใช้ของ standard อะไรหาซื้อง่ายเลยนะครับผมงานเนียบๆเลยนะครับผมเดี๋ยวก็ลงพื้นแล้วครับ นะครับ ปีกนกปรับองศาครับสำหรับรถตู้ยก สาม นิ้วนะครับ ตัวนี้ ก็ต้องเป็นผลงานคุณภาพอีกหนึ่งชุดครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวลงพื้นได้ทดสอบกัน อ่า